ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ ยี่สิบสี่ เปลี่ยนแปลงโดยความจริง มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ดำรงชีวิตด้วยพระโอวาททุกถ้อยคำของพระเจ้า มัทธิวบทที่ สี่ ข้อ สี่ พระโอวาทที่เปี่ยมไปด้วยพระกรุณาธิคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถกระทำให้ท่านเจริญขึ้น และจะประทานพรต่างๆ ซึ่งพระองค์ย่อมประทานแก่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระองค์ กิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบสอง ความจริงจะเปลี่ยนแปลงเรา การเติบโตฝ่ายวิญญาณคือกระบวนการแทนที่คำโกรธด้วยความจริง พระเยซูทรงอธิษฐานว่า ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด การชำระให้บริสุทธิ์ต้องอาศัยการเปิดเผยจากพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าทรงใช้พระวจนะของพระเจ้า เพื่อทำให้เราเป็นเหมือนพระบุตรของพระเจ้า ถ้าจะเป็นเหมือนพระเยซู เราก็ต้องเติมชีวิตของเราให้เต็มล้นด้วยพระวจนะของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า โดยทางพระวจนะเราจะพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่าง ซึ่งพระเจ้าประสงค์จะมอบหมายให้เราทำ สอง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อ สิบเจ็ด พระวจนะของพระเจ้าไม่เหมือนคำพูดอื่นใด พระวจนะมีชีวิต ฮีบรูบทที่ สี่ ข้อ สิบสอง กิจการบทที่ เจ็ด ข้อ สามสิบแปด หนึ่ง เปโตรบทที่ หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสาม พระเยซูตรัสว่า ถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวกับท่านทั้งหลายนั้น เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต ยอห์นบทที่ หก ข้อ หกสิบสาม เมื่อพระเจ้าตรัส สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป ทุกสิ่งรอบตัวคุณคือ ทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น ดำรงอยู่เพราะพระเจ้าตรัส พระองค์ตรัสให้ทุกสิ่งเกิดขึ้น ถ้าปราศจากพระวจนะของพระเจ้า คุณจะไม่มีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ ยากอบกล่าวว่า พระเจ้าได้ทรงตั้งพระทัยที่จะประทานชีวิตแก่เราโดยทางพระวจนะแห่งความจริง เพื่อเราจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในบรรดาสรรพสิ่งทั้งสิ้นที่ทรงสร้าง ยากอบบทที่ หนึ่ง ข้อ สิบแปด พระคัมภีร์ไม่ได้เป็นแค่หนังสือแนะนำหลักข้อเชื่อ พระวจนะของพระเจ้าให้ชีวิต สร้างความเชื่อ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้มารกลัว ทำให้เกิดการอัศจรรย์ รักษาบาดแผล สร้างลักษณะนิสัย เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ มอบความยินดี ชนะความยากลำบาก พิชิตการทดลอง จุดประกายความหวัง ปลดปล่อยฤทธิเดช ชำระความคิดของเรา ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น และรับประกันอนาคตของเราชั่วนิรันดร์ เราไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากพระวจนะของพระเจ้า อย่ามองข้ามคุณค่าของพระคัมภีร์ คุณควรถือว่าพระคัมภีร์สำคัญต่อชีวิตคุณเหมือนกับอาหาร โยบกล่าวว่า ข้าพเจ้าตีราคาพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์สูงกว่าอาหารประจำวันของข้าพระองค์ โยบบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบสอง พระวจนะเป็นอาหารบำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณที่คุณต้องรับประทาน เพื่อจะทำให้วัตถุประสงค์ของคุณสำเร็จ พระคัมภีร์ได้ชื่อว่าน้ำนม อาหาร อาหารแข็ง และของหวานสำหรับเรา หนึ่ง เปโตรบทที่สองข้อสอง มัทธิวบทที่สี่ข้อสี่ โครินธ์บทที่สามข้อสอง สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยสาม อาหารสี่ประเภทนี้คือรายการอาหารของพระวิญญาณ เพื่อให้เกิดพละกำลังและการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เปโตรแนะนำเราว่าจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณอันบริสุทธิ์ เพื่อโดยน้ำนมนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความรอด หนึ่ง เปโตรบทที่สองข้อสอง ยึดมั่นอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า เวลานี้มีพระคัมภีร์ได้รับการตีพิมพ์มากยิ่งกว่าที่เคยมีมา แต่พระคัมภีร์ที่วางอยู่บนหิ้งเฉยๆนั้นไร้ค่า ผู้เชื่อนับล้านถูกคุกคามด้วยโรคกลัวอ้วนฝ่ายวิญญาณ โรคทางจิตที่ผู้ป่วยมักคิดว่าตัวเองอ้วนเกินไปทั้งๆที่ไม่เป็นเช่นนั้น จึงพยายามกินให้น้อยที่สุด และอดโซจนตายเพราะขาดธาตุอาหารฝ่ายวิญญาณ ถ้าจะเป็นสาวกที่แข็งแรงของพระเยซู การกินพระวจนะของพระเจ้าต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณ พระเยซูทรงเรียกการทำเช่นนี้ว่ายึดมั่น พระองค์ตรัสว่าถ้าพวกท่านยึดมั่นในคำสอนของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ด ในการดำเนินชีวิตวันต่อวัน การยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าครอบคลุมถึงกิจกรรมสามอย่าง ผมต้องยอมรับสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ต้องเป็นมาตรฐานสิทธิ์ขาดในชีวิตของผม เป็นเข็มทิศที่ผมอาศัยนำทาง ที่ปรึกษา ที่ผมฟัง เพื่อจะตัดสินใจอย่างฉลาด และเป็นมาตรวัดที่ผมใช้ประเมินทุกสิ่ง พระคัมภีร์ต้องเป็นความเห็นอันดับแรก และคำชี้ขาดสุดท้ายในชีวิตของผม ปัญหาหลายอย่างของเราเกิดขึ้น เพราะเราตัดสินใจโดยยึดถือสิทธิอำนาจที่พึ่งพาไม่ได้เช่น วัฒนธรรม ใครๆเขาก็ทำ ประเพณี เราทำอย่างนี้มาตลอด เหตุผล มันดูสมเหตุสมผลนะ หรืออารมณ์ ก็มันรู้สึกดี ทั้งสี่อย่างนี้มีข้อบกพร่องเพราะความบาป สิ่งที่เราต้องการคือมาตรฐานที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะไม่นำเราไปผิดทิศ พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นที่ตอบสนองความจำเป็นข้อนี้ ซาโลมอนเตือนเราว่าพระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นไร้ที่ติ สุภาษิตบทที่ สามสิบ ข้อ ห้า และเปาโลอธิบายว่าพระคัมภีร์ทุกตอนเป็นคำของพระเจ้า ทุกข้อเป็นประโยชน์ในการสั่งสอนและช่วยเหลือผู้คน และแสดงให้พวกเขารู้ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร สอง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อ สิบหก ในช่วงต้นของการทำงานรับใช้ บิลลี่ แกรแฮม ต้องผ่านช่วงเวลาที่ท่านต่อสู้กับความสงสัย ในเรื่องความถูกต้องและสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ คืนวันหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์ ท่านคุกเข่าลงด้วยน้ำตา และทูลพระเจ้าว่า แม้จะมีตอนที่สับสนซึ่งท่านไม่เข้าใจ แต่จากเวลานี้เป็นต้นไป ท่านจะวางใจในพระคัมภีร์อย่างสุดใจ ให้เป็นสิทธิอำนาจเดียวในชีวิตและการรับใช้ของท่าน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตของบิลลี่ก็ได้รับการอวยพรให้มีฤทธิเดชและประสิทธิภาพอย่างอัศจรรย์ เวลานี้การตัดสินใจที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณคือ การตกลงใจในเรื่องนี้ว่าสิ่งใดจะเป็นสิทธิอำนาจสูงสุดในชีวิตของคุณ จงตัดสินใจว่า ไม่ว่าวัฒนธรรม ประเพณี เหตุผล หรืออารมณ์จะว่าอย่างไร คุณจะเลือกพระคัมภีร์เป็นสิทธิอำนาจชี้ขาดของคุณ เมื่อคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตาม ให้คุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะถามเป็นอันดับแรกว่าพระคัมภีร์บอกว่าอย่างไร และจงตั้งใจว่าเมื่อพระเจ้าตรัสให้ทำสิ่งใดก็ตาม คุณจะวางใจพระวจนะของพระเจ้าและทำสิ่งนั้น ไม่ว่ามันจะดูสมเหตุสมผลหรือไม่ และคุณจะอยากทำหรือไม่ จงรับเอาคำพูดของเปาโลเป็นคำแถลงการณ์ความเชื่อส่วนตัวของคุณ คือข้าพเจ้าเชื่อทุกสิ่งที่สอดคล้องด้วยกับบทบัญญัติและทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือผู้เผยพระวจนะ กิจการบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสี่ ผมต้องซึมซับความจริงของพระคัมภีร์ เพียงแค่เชื่อพระคัมภีร์นั้นยังไม่พอ ผมต้องเติมพระคัมภีร์ลงในความคิดของผม เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสามารถเปลี่ยนแปลงผมด้วยความจริงนั้น มีห้าวิธีที่จะทำสิ่งนี้ คุณสามารถรับ อ่าน ค้นคว้า จดจำ และใคร่ครวญ ประการแรก คุณรับพระวจนะของพระเจ้าเมื่อคุณฟังและยอมรับด้วยใจที่เปิด คำอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชแสดงให้เห็นว่า การรับของเราคือตัวกำหนดว่าพระวจนะของพระเจ้าจะฝังรากในชีวิตเราและเกิดผลหรือไม่ พระเยซูทรงระบุท่าทีที่ไม่เปิดรับอยู่สามประการคือ ใจที่ปิด ดินแข็ง ใจที่คิดผิวเผิน ดินตื้น และใจที่หันเห ดินที่มีวัชพืช แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าจงพิจารณาอย่างรอบคอบว่าท่านฟังอย่างไร ลูกาบทที่แปดข้อสิบแปด เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากคำเทศนาหรือครูสอนพระคัมภีร์ คุณควรตรวจดูท่าทีของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดูว่ามีความเย่อหยิ่งหรือไม่ เพราะพระเจ้าสามารถตรัสผ่านแม้กระทั่งครูที่น่าเบื่อที่สุดก็ได้ ถ้าเวลานั้นคุณถ่อมใจและเปิดรับ ยากอบแนะนำว่าด้วยท่าทีถ่อมใจ อ่อนน้อม ประมาณตน จงยอมรับและต้อนรับพระวจนะ ซึ่งทรงปลูกฝังและหยั่งรากในใจของพวกท่าน ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจช่วยวิญญาณจิตของท่านให้รอดได้ ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ด ประการที่สอง ตลอดช่วงเวลาส่วนใหญ่ใน สองพัน ปีแห่งประวัติศาสตร์ คริสตจักร บาทหลวงเท่านั้นที่ได้อ่านพระคัมภีร์เป็นการส่วนตัว แต่เวลานี้พวกเรานับพันล้านสามารถหาพระคัมภีร์อ่านได้ แต่ถึงกระนั้นผู้เชื่อจำนวนมากก็ยังสัตย์ซื่อต่อการอ่านหนังสือพิมพ์รายวันมากกว่าการอ่านพระคัมภีร์ ไม่ต้องสงสัยเลยที่เราไม่โต เราไม่สามารถดูโทรทัศน์สามชั่วโมง แล้วอ่านพระคัมภีร์สามนาที และคาดหวังที่จะเติบโต หลายคนที่อ้างว่าตนเชื่อพระคัมภีร์ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้าย นั้นยังไม่เคยอ่านตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายเลย แต่ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์เพียงวันละสิบห้านาที คุณก็จะอ่านจบปีละหนึ่งเที่ยว ถ้าคุณงดดูรายการโทรทัศน์วันละหนึ่งรายการ และอ่านพระคัมภีร์แทน คุณก็จะอ่านจบทั้งเล่มปีละสองเที่ยว การอ่านพระคัมภีร์ประจำวันจะช่วยให้คุณได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าตรัสสั่งบรรดากษัตริย์ของอิสราเอลให้เก็บพระวจนะของพระองค์ไว้ใกล้ตัวเสมอ พระองค์กษัตริย์จะต้องเก็บรักษาหนังสือนี้ พระวจนะ ไว้ใกล้พระองค์ และอ่านอยู่เสมอตลอดพระชนชีพ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบเก้า แต่อย่าเพียงเก็บไว้ใกล้ตัว จงอ่านเป็นประจำ เครื่องมือง่ายๆที่มีประโยชน์ คือตารางอ่านพระคัมภีร์ประจำวัน ซึ่งจะป้องกันคุณจากการอ่านสเปะสปะ และข้ามบางตอนไป ถ้าคุณอยากได้ตารางการอ่านส่วนตัวของผม ขอให้ดูในภาคผนวกสอง ประการที่สาม การค้นคว้าหรือการศึกษาพระคัมภีร์ เป็นวิธีการภาคปฏิบัติอีกหนึ่งวิธีที่จะยึดมั่นในพระวจนะ ความแตกต่างระหว่างการอ่านและการศึกษาตอนที่อ่าน และเขียนความเข้าใจของคุณลงไป คุณจะยังไม่ได้ศึกษาพระคัมภีร์จริงๆ จนกว่าคุณจะเขียนความคิดของคุณลงบนกระดาษหรือคอมพิวเตอร์ ผมไม่มีหน้ากระดาษพอที่จะอธิบายวิธีต่างๆในการศึกษาพระคัมภีร์ แต่หนังสือที่มีประโยชน์เรื่องวิธีการศึกษาพระคัมภีร์นั้นมีอยู่หลายเล่ม รวมทั้งเล่มที่ผมเขียนเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อน เคล็ดลับของการศึกษาที่ดีคือการเรียนรู้ที่จะถามคำถามที่ถูกต้อง แต่ละวิธีก็ใช้คำถามที่แตกต่างกันไป ถ้าคุณค้นพบอะไรอีกมากมาย ถ้าคุณหยุดและถามคำถามง่ายๆ เช่น ใคร อะไร ที่ไหน ทำไม และอย่างไร พระคัมภีร์กล่าวว่าคนที่มีความสุขแท้คือคนเหล่านั้นที่ศึกษาพระคัมภีร์อันสมบูรณ์ของพระเจ้าอย่างละเอียดถี่ถ้วน คือพระบัญญัติซึ่งทำให้คนเป็นอิสระ และพวกเขาศึกษาเรื่อยไป พวกเขาไม่ลืมสิ่งที่พวกเขาได้ยิน แต่พวกเขาเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัส บรรดาคนที่ทำเช่นนี้จะได้รับความสุข ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้า ประการที่สี่ของการยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้า คือโดยการจดจำ ความสามารถในการจำเป็นของประทานที่คุณได้รับจากพระเจ้า คุณอาจจะคิดว่าคุณความจำไม่ดี แต่ความจริงคือ คุณมีความคิด ความจริง ข้อเท็จจริง และตัวเลขนับล้านล้านบันทึกอยู่ในสมอง คุณจำสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ ถ้าพระวจนะของพระเจ้าสำคัญ คุณก็จะใช้เวลาในการท่องจำพระคัมภีร์ การท่องข้อพระคัมภีร์นั้นมีประโยชน์มหาศาล มันจะช่วยคุณต่อสู้การทดลอง ตัดสินใจอย่างฉลาด ลดความตึงเครียด สร้างความมั่นใจ ให้คำแนะนำที่ดี และบอกความเชื่อของคุณแก่คนอื่น สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อสิบเอ็ด บทที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ บทที่หนึ่ง ร้อยห้า เยเรมีย์บทที่ สิบห้า ข้อ สิบหก สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบแปด หนึ่ง เปโตรบทที่ สาม ข้อ สิบห้า ความจำของคุณนั้นเปรียบเสมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแข็งแรงมากเท่านั้น และการท่องจำข้อพระคัมภีร์ก็จะยิ่งง่ายขึ้น คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการเลือกพระคัมภีร์ สองสาม ข้อจากหนังสือเล่มนี้ที่ประทับใจคุณ และเขียนข้อเหล่านั้นลงบนบัตรที่คุณสามารถพกติดตัวไปได้ แล้วอ่านออกเสียงทบทวนตลอดวัน คุณสามารถท่องจำพระคัมภีร์ได้ทุกที่ ขณะทำงานหรือออกกำลังกาย หรือขับรถ หรือคอยเพื่อน หรือตอนเข้านอน กุญแจสามประการ ในการท่องจำพระคัมภีร์คือ ทบทวน ทบทวน และทบทวน พระคัมภีร์กล่าวว่า จงจดจำสิ่งที่พระคริสต์ทรงสอน และให้คำตรัสของพระองค์เสริมสร้างชีวิตของท่าน และทำให้ท่านมีปัญญา โคโลสีบทที่ สาม ข้อ สิบหก ประการที่ห้า ของการยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้า คือการใคร่ครวญ ซึ่งพระคัมภีร์เรียกว่าการภาวนา สำหรับหลายคนพอได้ยินคำว่าภาวนา ก็นึกถึงการภาวนาสมาธิ โดยการทำจิตให้ว่างเปล่า และล่องลอยไป การกระทำเช่นนั้น ตรงข้ามกับการภาวนาใคร่ครวญในพระคัมภีร์ การใคร่ครวญคือการคิดอย่างจดจ่อ มันต้องใช้ความพยายามอย่างจริงจัง คุณเลือกข้อพระคัมภีร์สักข้อ และคิดทบทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกในสมองของคุณ ไม่มีนิสัยอื่นใดที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้มากกว่า และทำให้คุณเป็นเหมือนพระเยซูมากยิ่งกว่าการใคร่ครวญพระคัมภีร์ทุกวัน เมื่อเราใช้เวลาไตร่ตรองความจริงของพระเจ้า ใคร่ครวญอย่างจริงจังถึงแบบอย่างของพระคริสต์ เรากำลังรับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระคริสต์ด้วยรัศมีที่เพิ่มพูนขึ้นทุกที สอง โครินธ์บทที่ สาม ข้อ สิบแปด ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์ทุกข้อที่พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับการใคร่ครวญ คุณคงประหลาดใจถึงประโยชน์มากมายที่พระองค์สัญญาไว้แก่ผู้ที่ให้เวลาใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ตลอดวัน เหตุผลหนึ่งที่พระเจ้าทรงเรียกดาวิดว่าคนที่เราชอบใจ กิจการบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง ก็เพราะดาวิดรักที่จะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ท่านกล่าวว่า ข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์จริงๆ เป็นคำภาวนาของข้าพระองค์วันยังค่ำ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ เก้าสิ สิบเจ็ด การใคร่ครวญความจริงของพระเจ้าอย่างจริงจัง คือกุญแจสู่การตอบคำอธิษฐาน และเป็นเคล็ดลับสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ เจ็ด โยชูวาบทที่ หนึ่ง ข้อ แปด สดุดีบทที่ หนึ่ง ข้อ สอง ถึงข้อ สาม ผมต้องประยุกต์หลักการของพระคัมภีร์ การรับ การอ่าน การค้นคว้า การจดจำ และการใคร่ครวญ พระวจนะจะไร้ประโยชน์ทั้งหมด ถ้าเราไม่ได้นำสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติ เราต้องเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะ ยากอบบทที่ หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสอง นี่คือก้าวที่ยากที่สุด เพราะว่าซาตานต่อสู้สิ่งนี้อย่างดุเดือด มันไม่สนใจว่าคุณจะศึกษาพระคัมภีร์มากแค่ไหน ตราบใดที่คุณไม่ทำอะไรกับสิ่งที่คุณเรียนรู้ เราหลอกตัวเองเมื่อเราคิดว่าแค่เราได้ยิน หรืออ่าน หรือศึกษาความจริงประการใดประการหนึ่ง มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว ที่จริงคุณอาจยุ่งอยู่กับการเข้าชั้นเรียน หรือการสัมมนา หรือการประชุมบรรยาย พระคัมภีร์ จนคุณไม่มีเวลานำสิ่งที่คุณเรียนรู้มาปฏิบัติ คุณลืมมันขณะที่เดินทางไปเรียนวิชาถัดไป แต่ไม่มีการปฏิบัติ การศึกษาพระคัมภีร์ทั้งหมดของเราก็ไร้ค่า พระเยซูตรัสว่าผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตาม เขาก็เปรียบเสมือนผู้มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา มัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ ยี่สิบสี่ พระเยซูยังตรัสด้วยว่า พระพรของพระเจ้ามาจากการเชื่อฟังความจริง ไม่ใช่เพียงแต่รู้ พระเยซูตรัสว่าเมื่อท่านรู้ดังนี้แล้ว และท่านประพฤติตามท่านก็เป็นสุข ยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สิบเจ็ด อีกเหตุผลหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงการประยุกต์ใช้ส่วนตัวคือ มันอาจจะยากหรือเจ็บปวด ความจริงจะทำให้คุณเป็นไท แต่ก่อนอื่น มันอาจทำให้คุณทุกข์ใจ พระวจนะของพระเจ้าเปิดเผยแรงจูงใจของเรา ชี้ให้เห็นความผิดของเรา ประณามความบาปของเรา และคาดหวังให้เราเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการประยุกต์ใช้พระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นงานยาก นี่คือเหตุผลที่ทำให้การพูดคุยกับคนอื่น เรื่องประยุกต์ใช้ส่วนตัวเป็นสิ่งจำเป็น คุณคงไม่อาจพูดเกินเลย เรื่องคุณค่าของการเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มย่อยที่ศึกษาอภิปรายพระคัมภีร์ เรามักจะเรียนรู้ความจริงที่เราคงไม่มีทางเรียนรู้ด้วยตนเองจากคนอื่น คนอื่นจะช่วยให้คุณเห็นความเข้าใจที่คุณมองข้าม และช่วยคุณประยุกต์ความจริงของพระเจ้าในภาคปฏิบัติ วิธีที่ดีที่สุดในการเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะ คือการเขียนขั้นตอนการปฏิบัติอันเป็นผลจากการอ่าน หรือการศึกษา หรือการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าเป็นประจำ จงฝึกนิสัยเขียนสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ ขั้นตอนการกระทำนี้ควรเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับคุณปฏิบัติได้ สิ่งที่คุณทำได้และพิสูจน์ได้ มีเส้นตายที่จะทำ การประยุกต์ทุกอย่างจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพระเจ้า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนอื่น หรือลักษณะนิสัยส่วนตัวของคุณ ก่อนจะอ่านบทต่อไป ให้คุณใช้เวลาคิดถึงคำถามนี้ มีอะไรที่พระเจ้าบอกให้คุณทำในพระวจนะของพระองค์แล้ว แต่คุณยังไม่ได้เริ่มทำ แล้วเขียนข้อความแสดงเจตจำนงที่จะกระทำสักสองหรือสามประโยค เพื่อจะช่วยคุณกระทำตามสิ่งที่คุณรู้ คุณอาจจะบอกเพื่อนสักคนหนึ่ง ซึ่งสามารถช่วยดูว่าคุณได้รับผิดชอบทำตามที่ตั้งใจหรือไม่ เหมือนที่ ดี แอล Moody ได้กล่าวว่า พระคัมภีร์ไม่ได้ประทานมาเพื่อเพิ่มความรู้ของเรา แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา วันที่ ยี่สิบสี่ คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ ความจริงเปลี่ยนแปลงฉัน ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ ถ้าท่านยึดมั่นในคำสอนของเรา ท่านก็เป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ถ้าพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย ยอห์นบทที่ แปด ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง คำถามสำหรับการพิจารณา มีสิ่งใดพระเจ้าได้บอกให้ฉันทำในพระวจนะของพระองค์แล้ว แต่ฉันยังไม่ได้เริ่มลงมือทำ